สวัสดีค่ะ เช้านี้มารีวิวการเก็บชมพู่นะคะ สวยงามมาก เก็บได้แล้ว แดงฉ่ำเชียว หวานนะคะต้นนี้ โอเคเลยค่ะ เรียบร้อย ได้แค่สองช่อนะคะ ออกมาไม่พร้อมกันค่ะแต่ละรุ่น อันนี้กำลังติดดอกค่ะ ติดดอก เดี๋ยวเราไปดูส้มโอกันดีกว่าค่ะ ว่าวันนี้จะเก็บได้บ้างหรือเปล่า ต้องแกะถุงดูนะ ลูกนี้ ต้องรออีกนิดนึง ต่อมน้ำมันยังไม่ได้ขยายมาก อีกสักประมาณอาทิตย์หนึ่งค่ะ ถ้าเก็บตอนนี้ก็ไม่อร่อย จะไม่ฉ่ำ แล้วก็จะมีรสขมๆนิดนึง อันนี้เป็นส้มโอทับทิมสยามนะคะ ปลูกไว้หลายต้นอยู่ นี่กำลังติดดอกช่อใหม่ ดอกส้มโอหอมมากค่ะ อยากให้ทุกคนได้กลิ่นมากเลย เมื่อก่อนมันไม่ได้ปลูกก็ไม่รู้นะคะว่ามันกลิ่นมันจะหอมขนาดนี้ ห่อค่ะ ห่อหมดเลย อันนี้ไล่แมลงวันทอง แต่ก็เอาไม่อยู่ค่ะ มันก็ต้องมีเผลอ โดนเจาะ แรกๆก็โดนเจาะไปเยอะนะคะ ตอนหลังก็รู้แล้วว่าต้องทำยังไง มาดูลูกต่อไปกันค่ะ ลูกนี้ติดประตูเลยห้อยระโยงระยางเลย เวลาจะออกลำบากหน่อย แต่เก็บก็เสียดายค่ะ มาดูลูกนี้กันนะคะ ลูกนี้เก็บได้ค่ะ โอเคเลย ก้นก็พร้อม ผิวก็พร้อม ต่อมขยายเลย เก็บเลยค่ะ อืม ย้อนแสงมาก เก็บได้แล้วหนึ่งลูกจ้า วางไว้ก่อนเลย อ่า เดี๋ยวค่อยมาเอานะคะ ไปดูลูกหน้าประตูกันดีกว่า เกะกะมากลูกนี้ ลูกนี้ยังไม่พร้อมจ้า ต่อมน้ำมันยังไม่ขยาย ไว้ก่อน มาดูช่อดอกช่อใหม่กันนะคะ อันนี้ต้องให้น้ำเยอะๆนะคะ ถ้าไม่ให้น้ำเนี่ยลูกจะร่วงดอกจะร่วงหมดเลย อ้าว เดี๋ยวมุดไปดูฝั่งนี้กันค่ะ อันนี้อยู่ริมรั้วนะคะ ฝั่งนี้ก็มีค่ะ โน่นข้างบน โน่น ยังไม่สุกเลย เก็บไปหลายรุ่นแล้ว มาดูสองลูกนี้นะคะ ปกติเนี่ยถ้าเป็นเจ้าอื่นเขาอาจจะเก็บไว้เหลือลูกเดียวนะคะ แต่ของเราไม่ค่ะ เพราะว่าไม่ได้เน้นให้ลูกมันโตนะคะ ถ้าลูกโตจะขายยาก ถ้าลูกเล็กๆขายง่ายหน่อยค่ะ เพราะลูกโตเราก็นับตามจำนวนน้ำหนัก ราคาเขาอาจจะสูงกว่านิดนึง แต่ถ้าเป็นลูกเล็กๆ ราคาก็ย่อมเยาค่ะ ขายไม่แพงค่ะ ราคา ถ้าลูกเล็กหน่อย สามสี่สิบ ก็ขายค่ะ ขายกันเองคนในหมู่บ้าน ขายแพงไม่ได้ แต่ถ้าลูกโตมากประมาณสองกิโล สองกิโลกว่า ก็จะอยู่ที่ประมาณร้อยค่ะ หรือร้อยนิดๆ เจ็ดแปดสิบบาท ก็มี ขายแพงมากไม่ได้ค่ะ น้อยหน่า ตาดอกมาแล้ว ลูกก็มาแล้ว เดี๋ยวคลิปหน้าจะทำวิธีการห่อน้อยหน่านะคะ คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนค่ะ แล้วไว้เจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ขออภัยด้วยถ้าหากมีอะไรขัดข้อง จะพัฒนาและปรับปรุงต่อๆไปนะคะ